พ่อแล้ว <coughs> บักพร้าวนี่มันคือเป็นจังซี่ครับพ่อ
นี่ต้นนี่มันผมสิปลูกสองหน่วยเลย
ปลูกสองหน่วยใส่กันจังซี่
เอาเฮี้ยงกันไว้มันออกคนละข้างแบบก็ปลูกเฮี้ยงกัน้
โอ
ตัวนี้จึงมันจะเป็นหน่วยเดียวนี่ หน่วยเดียวเป็นสองหน่อแบบนี้นี่
โอ้ตัวนี้เป็นธรรมชาติเอง
ธรรมชาติเลยนี่
โอ้
คือหน่วยเดียวแต่ว่าเป็นสองหน่อออกมาก็เลยมาปลูกไว้
ครับ แต่ตัวนี้เฮาเฮ็ดเอา
ตัวนี้เอามาปลูกหน่วยมันเฮี้ยงกันไว้
แล้วมันเป็นพันธุ์หยังครับพ่อมันคือเป็นสีเหลืองๆจังซี่ครับ
มัน หน่วยมันก็สีนี่ได้
หน่วยก็สีคือต้นเลย
ครับ
แต่ก็เป็นบักพร้าวน้ำหอมคือกัน
หอมคือกันน้ำหอมหน่วยน้อยหน่วยบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่า
โอ้บ่
ไปเบิ่งต้นจริงมันอยู่บ้าน
โอ้ตัวนี้ก็เป็นเถียงพักบ่ครับนี่
มองนี่ก็ แม่นมองนอนเว้นผมดอกนี่
เถียงนอนเว้นสมมุติว่าเบื่อหน่ายอิหยังก็เฮาก็มาอยู่ผู้นี้ผู้เดียวนอิน
ครับ ผ ดกันกับเมียก็มานอนนี้
ผิดกันกับเมียก็
ถือกับเมียนอนอยู่นี่
ถ้าผิดกันกับเมียก็มานอนอยู่นี่บ่ครับพ่อ
อันลืมบอกได้ว่า มันรูปได้ว่า
โอ้ทางใต้ก็เป็นน้ำบ่ครับ
แม่นครับแม่นมันน้ำจูพอดีเด้
อ๋อ
น้ำสาจูพอดี
ผมมักหม่องเดียวนี่ล่ะมีไฟฟ้าบ่ครับโอ้มีฮอดไฟ
มีครับผมต่อมันผมมีเบิด
โอ้ดีๆครับ
ตัวนี้ก็ย่ามมันย่ามมาก็ถอดออกเลยผัดเต็นนั่นเอาออกนอนแต่กลางเว้นออก
ครับ
นอนเว้น
โอ้ถ้าผิดกันกับเมียก็มานอนอยู่นี่ว่าซั่นผมมักเนี่ย
นี่ ถือกันก็บ่
อุ้ยมีฮอดต่อ
นอน ผมเอามาเลี้ยงตัวนี้
โอ้ต่อเอามาเลี้ยง
ครับ เอามาเลี้ยงให้มันผสมเกสรต้นไม้ผม
อ๋อเอามาเฮ็ดสร้างประโยชน์เนาะครับเนาะ
ครับครับแม่น
ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรด้วยครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องผมจะพามาเบิ่งนะครับสวนบักพร้าวนะครับผสมผสานนะครับพี่น้อง เพิ่นปลูกนะครับอยู่ เป็นคู่กันแท้นะครับพี่น้องเฮ็ดดีแฮงนะครับปลูกนำกันอยู่หลายต้นนะครับปลูกคู่กันนะครับ แล้วก็ ปลูกเขานะครับอยู่กลางก่อนอื่นไปทุกความรู้จักนะครับเป็นหยังเพิ่นคือเฮ็ดจังซี่นะครับพ่อครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับพ่อ
ผม ชื่อโฮม ชื่ออะไร
พ่อโฮมเนาะครับเนาะ
ครับพ่อโฮมพ่อโฮม
อายุจักปีครับพ่อตอนนี้
59
59 ปีแล้ว
แม่59
อยู่นี่พิกัดอยู่นี่เขาเอิ้นบ้านอิหยังครับพ่อ
บ้านเวียงเกษมครับ
บ้านเวียงเกษม
แม่
ตำบลเมืองเดชเนาะครับเนาะ
ตำบลเมืองเดชหมู่11
อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลนะครับพี่น้อง
แม่นแม่ แม่
อยู่นี่พ่อได้เป็นหยังนะครับคือได้มาเฮ็ด เป็นปลูกบักพร้าวอยู่ข้างอันหน้าเขานะครับ
อ๋อที่มามันก็มีตะกี้มันก็เป็นพื้นเป็นนาเนาะ
เป็นหน้าธรรมดานี่บ่ครับ
เป็นนาธรรมดาเฮานี่ล่ะก็เฮ็ดนาซุปีซุปีนั่นล่ะ
ครับ
ผมเลยมาคิดไปคิดมาคิดจังไดล่ะมันเฒ่ามาก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นแนวใหม่จักหน่อยว่าซั่น
อ๋อครับ
เลยมาปลูกมะพร้าวเบิ่ง ปลูกผักปลูกหญ้าก็ปลูกยามแล้งก็ปล่อยถิ่มไว้ซื่อมัน
อืมครับ
ความคิดว่าหาบัดหาเจ้าของเฒ่ามาสิเฮ็ดจังไดน้อ ก็เลยเอาบักพร้าวมาปลูกไว้
ครับ
บักขามบักหยังไปซะแล้วบักม่วงบักมันไปนำกันแก่หน้าดิ
อืมผสมผสานไปครับครับเนาะอ๋อเฮาก็ดันคันแท้ให้ใหญ่ขึ้นเนาะครับแล้วก็ปลูก
ครับ ครับ
อีพ่อพายางไปเบิ่งนะครับ
ไป
หลักๆอยู่นี่เป็นบักพร้าวพันธุ์หยังครับพ่อ
มันบักพร้าวน้ำหอม
จุลินทรีย์ก็เฮ็ดใส่เองกันบ่ครับพ่อนี่
แม่นครับเฮ็ดเอาเองเฮ็ดเอง้
โอ เบิ่งดีแล้วครับ
อยู่นี่บ่ได้อันนั้นเด้ บ่มีสารเคมีนี่มีแต่น้ำหมักกับ
อู้น้ำหมักก็เฮ็ดเองบ่ครับ
แม่นเฮ็ดเอาเองใส่ถังใส่
อ้าวเดี๋ยวพาไปเบิ่งน้ำหมักก่อนซั่นครับ
แม่นหมักก็ได้บ่
อันน้ำหมักนี่เฮาเฮ็ดจากหยังครับ
หน่อกล้วยแหน่ดอกกล้วยแหน่
ที่อยู่ในสวนเฮานี่บ่ครับพ่อ
ครับบ่ได้อันนั้นเด้บ่ได้ มีสารเคมีก็จะมีแต่ปุ๋ยนะ
อืม
สารเคมีนี่ก็ซื้อแต่ปุ๋ยเท่านั้น
<laughs> ครับ
นั่นก็มีสารเคมีได้เนาะนั่น
อู้มันเป็นตัวครับพ่อนี่
เป็นล่ะเป็น
อู้เป็นอันนี้เลยครับพี่น้อง
ตัวนี้เป็นดอกตัวนั้นเป็น ต้น
ตัวนี้เป็นต้น
ครับต้น
ตัวนั้นเป็นดอก
ตัวนี้เอาดอกกล้วยมาเฮ็ดตัวนี้เอาต้นมันเฮ็ด
อืม โอ้พร้อมใส่แล้วครับพี่น้อง
หอมแล้วนะ
โอ้หอมแล้วครับนะ
หอมไหม
อ๋อ
นั่นก็พ่นเท่านี้
ดีแฮงเนาะครับเนาะเฮาได้ใส่หัวเสืออีหยังอยู่บ่ครับพ่อหรือหมักธรรมดา
นั่น ก็มันก็มีแหละมี
อืม
เฮาก็มีนะมี
เป็นหยังครับเป็น
กากน้ำตาลที่ล่ะ
อ๋อ
ต้นกล้วยที่ล่ะนี่จะนมเปรี้ยวเท่านั้น
อืมใส่นมเปรี้ยวเอา
เอาแม่นเฮาเป็นหัวเป็นตัวหัวเชื้อมันนะ
ครับผม
มันก็สิมากินม่วนนี่ล่ะม่วนต้นกล้วยสิเฮามักใส่นี่
ครับ อืม
คันสิอันนี้ก็เฮ็ดนมสด พ่นนะ
นมสดคนก็ได้แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อู้กล้วยหยังครับอีพ่อคือหน่วยงามแท้
บักหมูหะชื่อมันหมูสี
หมูสีบ่ครับนี่ มันสุกมันสิเป็นจังไดครับพ่อ
มันก็สุกเขียวครับ
โอ้เป็นสุกเขียวแม่นบ่ครับ
มันสิสุกเขียวตัว
โอ้เครือหนึ่งก็หลายเลยเนาะครับพ่อเนาะ
อันก็ผมมีอยู่ว่างนั่นก็ มันพันเดียวกันมันเนาะมันหลายปีมันก็มันขึ้นโค่นแนวมันก็เป็นหน่วยจังซี่แหล้ว
อ๋อ อ๋อครับ
เฮาบ่ได้ขยายมันออกนะ
อืมเราบ่ได้ท่านขยายเนาะครับ
แม่นบ่ทันได้ขยายออกนะ
อ่า ปลูก
บ่เฮาบ่บอกง่ายๆว่าทันขยายบ่ยังเป็นเงาเก่าอยู่นะ
ครับ
3 ปีกว่าเลย
ปลูกจักต้นครับพ่อบักพร้าวนี่
100 กว่าต้น
100 กว่าต้น
กำลังออกใหม่
โอ้กำลัง
กำลังเริ่มม่วน
แท่งครับกำลังแท่งจันทร์
ช่วงนึงนะ บ่งเล่นงานมันคักเลยตอน
อ๋อ
บ่งด้วงอะนะ
ครับด้วงเนาะ
ด้วงเล่นงานมันหลาย
บักพร้าวนี่ก็บ่แม่นว่าสิปลูกง่ายเนาะพ่อเนาะ
ปลูกง่ายอยู่ครับแต่ว่ามันรักษายาก
<laughs> ปลูกง่ายรักษายากโอ้แม่นความอีพ่อเด้อบาดนี้
เออปลูกง่ายโพดไผปลูกก็ได้
ครับ
แต่ว่ามันรักษายากยามมันบ่วงด้วงยาม
อ๋อครับ
อันนี้จอมัน
อายุได้จักปีแล้วครับพ่อตอนนี้
3 ปีกว่าเลย
3 ปีแล้ว
ครับ3 ปีกว่า
เป็นบักพร้าวน้ำหอมเนาะครับ
แม่นแม่นแม่น
100 กว่าต้นนะครับ
เห็นบ่มันก้านมันเป็นด่างๆดำๆนั่นมีแต่ด้วงแมงดูด
อันนี้กินมันเนาะครับ
นี่เห็นดิจนเป็นพญานาค
<laughs> พญานาคไปแล้ว
มัน
<laughs> กลายพันธุ์ไปแล้ว
บ่งจอมันเนี่ยสาเหตุบ่งจอมันเนี่ย
ครับพวกด้วงเนาะครับเนาะ
ครับครับ กำลังจับ
โอ้ ต้นนี้ติดลูกแล้วเนาะครับพ่อเนาะ
ติดครับติดติดแล้วแน่นอนเลย
ติดเป็นบางต้นนะครับต้นใดสมบูรณ์ก็ไปก่อนนะครับ
นี่ ปลูกต้นนี้ปลูกคนละปีเลยแถวนี้
เอ้า โอ้ต้นนี้เพิ่งเอามาปลูกที่หลังบ่ครับแถวนี้
ต้นนี้ปลูกมาสาม มันเลื่อนกันปีหนึ่ง
ลื่นกันปีหนึ่ง
ปลูก ม่วนปีหนึ่งปลูกที่หลังมาอีกปีหนึ่งนะแต่ว่าม่วนนี่มันเป็นแถวมันเป็นหน่วยก่อน
อ๋อครับ
นี่ห้าหอน
อีพ่อได้ใส่เกลือบักเม็กอยู่ได้เนาะครับเนาะ
ใส่ครับใส่ เกลือบักเมฆเกลืออันนี้เฮานี่แล้ว
ใส่กันพวกอันนี้แม่นบ่ครับ
ใส่มันมาเข้มซะแล้วเปล่า
บักพร้าวมาเข้ม
ครับเห็นบ่มันอยู่แถวภาคใต้แถวมันมักเข้ม
บะ
คัน โบราณเพิ่นคันบ่จับเพิ่นก็เอาเกลือไปหุใส่หยอดมันก็เลยเอามาใส่ผมห้อยนะผมบานเลย
ต้นหนึงเขาใส่หลายปานใดครับพ่อ
ปีนึงใส่ประมาณจักมาใส่ว่าง่ายๆก็กิโลกว่าๆอยู่แล้วใส่3เทื่อ
ต่อต้นแม่นบ่ครับ
แม่นต่อต้น
ปีหนึ่งใส่3เทื่อ
ใส่จัก3กำมือเฮานี่นะกำพูดจังซี่ก็หว่านออบ
อ๋อครับ ใส่เกลือบักพร้าวมาเข้มเนาะครับเนาะ
ๆมันมาเค็มตัว
โอ้
นี่เลื่อนกันปีนึงก็กำลังแล้วนี่กำลังปีหน้าได้ผล
ปีหน้าก็สิได้ผลแล้วเนาะครับ
ปีหน้านี่ออกดอกละ
จังซี่ก็บ่ต้องยากเลยเนาะพ่อเนาะเขาจักหน่อยเขาก็มาตัดเอาเองเลยบัดนี้
อีหยังอ่ะ
อันบักพร้าวนี่แล้วครับ
<laughs> คันมันเป็นหน่วยมันสิบ่ตักอยู่บ่จักแล้ว
พ่อค้านี่หารับซื้อนะครับ
แม่นอยู่
เป็น เฮาบ่ต้องยุ่งยากอีกแล้วนะครับพี่น้อง บู๊หน่วยนี่ต้นนี้แม่
เป็นมันจับก่อนหมู่
เตี้ยเนาะครับเนาะ
มันจับก่อนหมู่ตัว
โอ้ เบิ่งดีละครับพี่น้อง ตอนสอนแฮงบัดนี้พ่อตอนปลูกนี่เฮาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหยังอยู่บ่ครับพ่อ
ใส่อยู่ใส่อยู่
ใส่ฝุ่นปุ๋ยหยังครับ
เฮาเอาขี้ฝุ่นขี้ควายอยู่บ้านเฮานี่แล้วใส่
เป็นปุ๋ยอินทรีย์เนาะครับ
แม่นเฮาก็ขุดหลุมโล50ก็เอาผสมกับฝุ่นเฮานี่แล้วเอาดินผสมกันกับปลูกท่อนน่ะ
อ๋อ
พันธุ์มันเอามาจากสระบุรี
แม่นบ่ครับ
แม่น
เป็นพันธุ์น้ำหอมเนาะครับเนาะ
แม่นน้ำหอมน้ำหอมแท้น่ะไป
น้ำหอมแท้
ครับ
บ้านนี้ หลังจากเฮาอันนี้แล้วเฮา รดน้ำนี่บ่อยบ่ครับพ่อครับ
บ่อยๆครับบ่อยๆน้ำนี่ต้องขาดบ่ได้เดะ
น้ำขาดบ่ได้เลย
แม่น
เพราะว่าถ้าขาดปั๊บมันต้นมันจะลีบบ่พ่อ
มันก็สิจังว่านี่แหล้วมันมักน้ำซะได้
บ่สมบูรณ์เนาะ โอ้มันมักน้ำแฮง
เราต้องรดอยู่เรื่อยเดะปล่อยน้ำอยู่เรื่อยเดะ
เบิ่งเด้อครับเป็นตาหวานหอมแฮงพี่น้อง <laughs> หน่วยกลมขูรูดีแฮง งามแฮงครับ พี่นาคือสิเป็นดกกว่านี้เนาะพ่อเนาะ
แม่นครับมันฮอดจะเริ่มเป็นมันก็มันโซ่นะบ่ค่อยได้รักษามัน
เบิ่งเด้อครับพี่น้อง
ช่วงผมป่วยนะ
อ๋อ
ผมป่วยอยู่5-6 เดือนเด้
ครับก็บ่มีคนดูแลนะครับ
ส่วนมันกำลังเป็นดอกขึ้นมาใหม่ๆนะ
ครับ
บ่ได้เบิ่งได้หยัง
บันเขาอยู่ทั้งข้างนั่นอีพ่อใส่เขาหยังครับพ่อ
เขาเจ้าใหญ่เฮานี่ล่ะ
เขาเจ้าเนาะครับเนาะ
ครับ
หอมมะลิเฮานะครับพี่น้อง
แม่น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 
โอ้เขางามเนาะครับเนาะปลอดสารเฮือนบ่ครับพ่อนี่
แม่นแม่นประสานกัน
เอาไปเฮ็ดกินเองบ่ครับหรือว่าจังไดนี่
กินแล้ว
อ๋อเฮาปลูกเขาไปกินเองสองล็อก
เมื่อ ปลูกแล้ว
เป็นพื้นที่เท่าไหร่ครับพ่อ
อยู่นี่บ่รวมแล้วบ่
ครับ
7 ไร่
7 ไร่ เฮ็ดนาเขาแล้วก็ เฮ็ดปลูกบักพร้าวนำเนาะครับเนาะเฮ็ดสวนนำ
ครับ แม่น พร้าว มีบักพร้าว
น้ำ ก็สิบ่ขาดเนาะพ่อเนาะอู้น้ำเต็มทุกขนาดทุกอันนี้เลย
ก็ ยามแล้งมามันก็บกอยู่เลย
<laughs> ครับ
<laughs> ก็สูบน้ำที่ละใส่สูบขึ้นถังปล่อยมาน้ำสาย ปล่อยน้ำสายมาก็เฮ็ด
อุ้ยเบิ่งดิครับพี่น้อง <coughs> นี่ถือว่าได้ผลคักได้นี่เนาะครับบ่พอเนาะ เบิ่งดินะครับ
<laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ตอนซ้อนแห้งครับพี่น้อง
นี่ล่ะจังว่ามัน
เกียบจูดิน
<laughs>
<laughs> กำลังเป็นหน่วยขนาดปีแรกเนาะพ่อเนาะ
เราจะเริ่มเป็นนี่ล่ะหน่วย
เขาละเริ่มเป็น
เทื่อแรกบ่ทันได้เฮ็ดหยัง
ปีหน้านี่แห้งสิจังกว่านี้นะครับ
คิดว่าอยู่น่ะ มันสิจับไปแน่นะ
ครับ
มันจังซี่มันก็สิเริ่มจับที่ละบัดนี้มัน
โอ
ต้นมันก็แก่มาแน่มันเอาการอยู่นะ
้ ครับ
กำลังเป็นดอก
กำลังเป็นดอกเลย100 กว่าต้นนะครับโอ้ จักหน่อยก็มีเงินเดือนกินแล้วตัวนี่ครับ <laughs> อ๋อ
ปีหน้าผมก็มีละ60
ครับ ทั้งเงินเดือนผู้เฒ่าทั้ง ไอ้ขายบักพร้าวแล้วครับบัดนี้
โอ้ยมันสิส่ำใดอยู่ดีมีแฮงมันก็สิคือว่านะเนาะ ไปเรื่อยๆ
100 กว่าต้นนี่ออกนี่เอาจาก เครื่องหนึงก็โอ้สุดยอดแล้วพอ
คันมันได้เก็บเนาะ
ครับหน่วยละ5 บาท10 บาทก็แล้วแต่
มันก็
ไล่เอาเป็นหน่วยเป็นหน่วยเลยบัด
เดี๋ยวนี้มันก็สิดูแลง่ายแหน่มันใหญ่ขึ้นมาแล้ว
ครับ หลังจากนี้เฮาก็บ่ค่อยได้เฮ็ดหยังมันแล้วเนาะพ่อเนาะ
ก็เบิ่งจังซี่นะก็เบิ่งเอาหญ้าเอายูออกมาให้มัน
ครับ
ถ้าเรา
ส่วนใหญ่ก็ตัดแต่หญ้าบ่ครับพ่อ
ตัดหญ้าก็ตัดไปห้วยก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนำแล้ว ปุ๋ยก็ใส่อยู่นั่นล่ะสารเคมีคือเราใส่ปุ๋ยปีหนึ่งก็ 2-3 เทื่อนี่ล่ะ
โอ้
ใส่ช่วง
ปุ๋ยสูตรเสมอเฮานี่บ่ครับพ่อ
แม่น
โอ้หน่วยครับแต่อ่อนซ้อนแฮง มันคือจังซี่เขาก็สิได้กินน้ำน้ำกันหน้าน้ำเนาะครับพ่อเนาะ
แม่นแม่นยามนี้
เฮาก็บ่ต้องรดนะครับหน้าฝน
เห็นบ่
สบายเลยโอ้กล้วย
หัก <laughs> พับลง
<laughs> โอ้ย เป็นตาอยู่แฮงครับพี่น้อง
มันเย็นดีตัวละ
เย็นดีนะครับพ่อ ตัวนี้คือ
ตัวนี้ไม่ใช่เป็นสา
เป็นสาบ่ครับ
แม่นเป็นสา
โอ้อยู่ถ่ายถุงนะครับถ่าย
แม่น อันนั้นสุกเสี่ยงเมียง เสี่ยงเมียงเพิ่นให้มาอยู่ห้องให้ปลายหน้า
<laughs> เอาคือว่าจังซั่นครับพ่อ
ลูกเคยหลาเนี่ยพญาพ่อพญา
อ๋อ
ก็ให้ลูกให้เต่ามาอยู่ห้องให้ปลายหน้าคือหมายเปรียบเทียบว่านิทานเพิ่นสอนพวกที่เฮามาว่าให้ทำมาหากินให้ขยันนะ
อ๋อให้ขยันเข้าไว้เนาะ
ความหมายนั่น แม่น
พ่อแล้ว บักพร้าวนี่มันคือเป็นจังซี่ครับพ่อ
นี่ต้นนี่มันผมสิปลูกสองหน่วยเลย
ปลูกสองหน่วยใส่กันจังซี่
เอาเฮี้ยงกันไว้มันออกคนละข้างแบบก็ปลูกเฮี้ยงกัน้ตัวนี้จึงมันจะเป็นหน่วยเดียวนี่
โอ
หน่วยเดียวเป็นสองหน่อแบบนี้นี่
โอ้ตัวนี้เป็นธรรมชาติเอง
ธรรมชาติเลยนี่
โอ้
คือหน่วยเดียวแต่ว่าเป็นสองหน่อออกมาก็เลยมาปลูกไว้
ครับ แต่ตัวนี้เฮาเฮ็ดเอา
ตัวนี้เอามาปลูกหน่วยมันเฮี้ยงกันไว้
แล้วมันเป็นพันธุ์หยังครับพ่อมันคือเป็นสีเหลืองๆจังซี่ครับ
มัน หน่วยมันก็สีนี่ได้
หน่วยก็สีคือต้นเลย
ครับ
แต่ก็เป็นบักพร้าวน้ำหอมคือกัน
หอมคือกันน้ำหอมหน่วยน้อยหน่วยบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่า
โอ้บ่
ไปเบิ่งต้นจริงมันอยู่บ้าน
ครับ
หอม
เป็นบักพร้าวหอมเตี้ยคือกันแม่นบ่ครับ
บ่เตี้ยเพิ่นก็สูงอยู่เติบอยู่ก็สิ
สูงแหน่จักหน่อยแต่ว่าหากเป็นบักพร้าวน้ำหอม
ครับว่า4 ปี 5 ปีเลยได้กินหน่วยนะ
โอ้ก็สิช้ากว่าต้นนั้นอยู่ประมาณปี2ปีเนาะครับ
ครับผมครับครับ
โอ้แต่ว่าตัวนี้เฮาเฮ็ดเอาไว้ติครับพ่อ
ตัวนี้ผมปลูกไว้เพราะว่าโบราณเพิ่นนั่นว่าปลูกให้มันใกล้กันแน่เพิ่นว่ามันจึงจับดี
อ๋อเหมือนเขาสิได้ผสมเกสรกันจังซี่บ่ครับพ่อ
ครับครับเนี่ยมันเกสรมันสิอยู่เทิงตัวผู้ตัวเมียอยู่นำกันแม่นบ่ล่ะ
โอ้ ครับ
บาดเพิ่นก็ว่าให้ปลูก ไปใกล้ๆกันต้นมันปลูกจังได๋ก็ได้เพิ่นว่า
อืม
คือเพิ่นเอาเหน็บใส่ขี้สีกไว้สมัยโบราณนะเขาวางไว้มันต้นใหญ่มันก็เกิดขึ้นจังซี่
ครับ อ๋อ
มัน
มันก็แลกเกสรกันเนาะครับเนาะ
ก็เลยเห็นนำเพิ่นเบิ่ง คือเอาสินห่อสินนุ่งไว้จังซั่นก็โบราณคือกันนี่
อ๋อ ครับมันเป็นเข็ดเนาะพ่อเนาะ
มันเป็นเขตของเพิ่นเพิ่นสอนมาจังซั่นเนาะ
โอ
ก็เฮ็ดไปตามนั่นติล่ะ
้ อยู่นี่เป็นตาอยู่แห้งครับลมรื่นแห้งครับพี่น้อง
ครับพี่
สวนอีพ่อก็สะอาดสะอ้านดีนะครับพี่น้องบ่หกเลยเนาะพ่อเนาะ
จังซี่แล้วหญ้าก็ตัดไปให้ควาย
อ๋อ
ครับ
มีควายจักตัวครับพ่อ
เดี๋ยวนี้มีตัวเดียวอยู่นี่ขายไปเบิดบางเดือนบางหันก็ขาย
ครับ
นั่นเห็นบ่
โอ้บักฮุงพันธุ์หยังครับนี่
พันธุ์บ้านเฮานี่ล่ะ
พันธุ์บ้านเฮาโอ้ยใส่สิตำก็บ่อึดเลยเนาะพ่อเนาะกินบ่เบิดเนาะครับ
พอได้กินอยู่
พอได้กินอยู่
กุ้งบักหอย
โอ้บรรยากาศดีแฮงครับพี่น้อง เป็นทุ่งนานะครับอยู่ ทุ่งนาเบิ่งที่เขาครับพี่น้อง เขาเพิ่นโอ้ย งามเนาะพ่อเนาะ
ครับ
งามในสิคู่ปีอยู่บ่ครับพ่อ
พ่นอันนั้นคือกันได้เนี่ยพ่น EM คือกัน
โอ้พ่นอันนี้
พ่นน้ำมักคือกัน
น้ำมักชีวภาพเฮานี่บ่ครับ
ครับครับครับ ก็ใส่ยูเรียแน่น้อยนึง อย่ามันหล่มมันหยังอะนะ
เหมือนกับอ้อยเขาเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้งามงามครับพี่น้อง งามแห้ง เขางามแฮงครับ
แม่มองนี่ก็
โอ้ตัวนี้ก็เป็นเถียงพักบ่ครับนี่
แม่นมองนอนเว้นผมดอกนี่
เถียงนอนเว้นสมมุติว่าเบื่อหน่ายอิหยังก็เฮาก็มาอยู่ผู้นี้ผู้เดียวนอิน
ครับ ผ ดกันกับเมียก็มานอนนี้
ผิดกันกับเมียก็
ถือกับเมียนอนอยู่นี่
ถ้าผิดกันกับเมียก็มานอนอยู่นี่บ่ครับพ่อ
อันลืมบอกได้ว่า มันรูปได้ว่า
โอ้ทางใต้ก็เป็นน้ำบ่ครับ
แม่นครับแม่นมันน้ำจูพอดีเด้
อ๋อ
น้ำสาจูพอดี
ผมมักหม่องเดียวนี่ล่ะมีไฟฟ้าบ่ครับโอ้มีฮอดไฟ
มีครับผมต่อมันผมมีวัด
โอ้ดีๆครับ
ตัวนี้ก็ย่ามมันย่ามมาก็ถอดออกเลยผัดเต็นนั่นเอาออก
อืม
นอนแต่กลางเวียนออก
ครับ
นอนเวียน
โอ้ถ้าผิดกันกับเมียก็มานอนอยู่นี่ว่าซั่นผมมักแฮง <laughs> อุ้ยมีฮอดต่อ
นี่ ถือ กันก็บ่ นอน ผมเอามาเลี้ยงตัวนี้
โอ้ต่อเอามาเลี้ยง
ครับ เอามาเลี้ยงให้มันผสมเกสรต้นไม้ผม
อ๋อเอามาเฮ็ดสร้างประโยชน์เนาะครับเนาะ
ครับครับแม่นซื้อเขามาตัว
ซื้อเขาบ่ครับ
ให้เขาเอามาให้ห้างหน่อยมันนะ
ห้างจักบาทครับพ่อ
ผมเอามาตอนมัน500เขามาให้ ทำกระปั่น
เขามาติดตั้งให้พร้อม
แม่นเขาก็เอามาถือหอยไว้
<laughs>
เอาปลาเอานี่ที่ให้มันกินเอาเนื้อหอยไว้
อ๋อ
มันก็ใหญ่เองมันหรอก
ครับ เลี้ยงง่ายๆเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้เป็นตาอยู่ครับเป็นตาอยู่แฮง
ปลูกใหม่ เป็นตะอยู่บ่
เป็นตาอยู่มากๆเลยครับพ่อย่างไปนี่ก็ โอ้ย
ก็จะสิแล้วนะเฮ็ด
ม่วนดี
มันก็
เฮ็ดซ้ำนี่ก็พออยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่นซ้ำแห้งเฮา
มีความสุข
สบายทั้งใจเฮาสบายผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
เฮ็ดไปติ งานหนักเนี่ยเฮาก็จ้างเขา
ครับ
ขนกี่ฝุ่นกี่ฝอยมาเฮาก็จ้างเขาแต่อย่ารถมันสิมาได้นะรถปิกอัพมาได้
ครับ
มันต้นใหญ่มันกีดติว่า
มันหารถเนาะครับเนาะ
ปลูกพิษอยาก ทางเขาคันมันต้นสูงขึ้นมันก็บ่ยากมาได้
แม่นครับจักหน่อยก็เที่ยวได้คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ทางผลบ่ทันได้ปลูกหยังรอบทางนั้นนั่นรอบทางนั้น
ครับ
รอบทางนั้น
อ๋อยังบ่ทันได้ใส่
บ่ทันสิคูนดินซะก่อนมันน้ำมันอยาก
อืม
นั่นทางนั้น เที่ยวทางนั้นเฮ็ดแถวไว้ทางนั้นหน้าแถวนึง
ครับ
เฮ็ดอ้อมหน้าเลย
โอ้ คือสิเป็นแต่อันนี้เนาะครับเวลามันขึ้นต้นใหญ่แล้วเนาะพ่อเนาะ
ต้นใหญ่มัน
คือสิเป็นตาเบิ่งนะครับพี่น้อง
ครับครับครับ ถึงมันมีหน่วยพร้อมแล้วล่ะ
อืม
มาก็สิกินได้หยังอยู่รอบหน้า
<laughs> ครับ
รอบนี้มันสิบ่ทันปานใด
ครับ
เนาะ
รอบนี้มันแค่ อันนี้ทดลองเนาะครับเนาะ
ครับ
กำลังออกลูกออกหน่วยนะครับพี่น้อง
แม่นอยู่
อีพ่อลงแต่สายพันธุ์เดียวเบิดบ่ครับพ่อ
แม่นอยู่มันมีอันหน่วยมันบ่
แม่นครับสาย
ที่มีก้นจีบกับก้นเจียงตัวล่ะ
เอ้า
ก้นมันสิเป็นเหลี่ยมก็มีตัวล่ะ
แม่นบ่ครับ อ๋อมีพอมีตัวอย่างบ่ครับ
มันก็เห็นบ่ตัวกลมๆเจ้าบายว่าหั่นตัวนั้น
โอ้ตัวนั้นคือเขาเอิ้นก้นหยังครับก้น
ก้นเจียก้นม่น
โอ้ก้นอันนี้
ก็มันบ่
ก้นม่น
เป็นก้นจีบก้นจีบมันก็สิเป็นเหลี่ยมๆตัวล่ะ
ก้นอ๋อก้นเหลี่ยมมันก็จะเป็นแหลมๆแม่นบ่ครับ
<laughs> มันเป็นเหลี่ยมนะ
เป็นเหลี่ยมนำ
ครับมันมีอยู่ตัวจังมันอยู่วางไหน
อ๋อมันมี2,000ว่าติครับ
ครับมีเท่านั้นน่ะเอามา
โอ้
หน่วยกำลังออกใหม่เห็น
กำลังแทงจันทร์ครับพี่น้อง บักพร้าวอีพอ
มันบ่ขึ้นก็มาเอามาเสริมก็เอามา
พี่นาผมมานี่คือสิมีแต่หน่วยกากสากเลยนะพ่อเนาะ
กินอาจจะอยู่เดียว
อาจจะ
อันก็ได้
เฮาก็บ่ได้บำรุงอิหยังมันนอกจากใส่ฝุ่นใส่อิหยังเลยบ่พ่อ
เขาก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนั่นแหล้วใส่ก็เอามาตัดหญ้าก็เทอ้อมไปนำหมู่แล้ว
หลังจากนั้น เฮาใส่ไก่หรือใส่ไก่ครับพ่อ
ที่แล้วไปใส่เจ้า
หูใส่ไกลๆเลย
ใบมันสุดบางเขาก็ใส่ออกมาบาง
หูใส่ เฮาใส่นี่ให้มันใส่หม่องใบสุดเลย
ครับหากมันจะออกมาหอดไปเลย ใส่ไปอ้อมไป
เฮาบ่ต้องไปใส่โคนมันแล้ว
บ่ครับ
มาใส่ทางนอกเอา
เบิดยาเขาก็ใส่ไปนิดหน่อยแค่นั้นล่ะแต่ว่าจริงๆเขาต้องใส่
ต้นนึงเขาใส่หลายปานใดครับพ่อ
ปุ๋ยบ่
ครับ
ปุ๋ยฮือฝุ่น
ฝุ่นครับพวกฝุ่น
ฝุ่นใส่สอบปุ๋ยนึงก็พอ
ต่อต้น
ครับ
วู้
เอามาทิมยายไปจะใส่
ร้อยต้นก็ร้อยสอบ
แม่นครับ
ต่อปีเนาะครับ
ครับปีหนึ่งก็ใส่2 เทื่อ3 เทื่อ
อ๋อก็
กันเนี่ย
200-300 สอบเนาะครับ
ครับ ฝุ่นก็เอาของฝุ่นอยู่
ฝุ่นเจ้าของ
ขี้ควายเจ้าของ
<laughs> บ่ได้ซื้อเขาเนาะพ่อ
แม่นกันซื้อก็สิเอาหลายเติบอยู่
<laughs> หลายเด้อ นี่ต้นนี้มันออกสีอันนี้เนาะพ่อเนาะ
นี่ แบบเดียวกันสีแบบเดียวกันผมบอกว่าอันนั้นตัวนี้ มันตายจนหน่อย
เอามาสามบ่ครับมัน
ก็เลยมาสามนี่
อ๋อมันก็เลยบ่คือม้วนนั่นเนาะม้วนนั้นมันจะก้านเขียวนะครับพี่น้อง
ครับมัน ครับตัวนั้นมัน
ต้นนั้นก้านเขียว
ครับ
ตัวนี้ก้าน
ตัวนี้มัน
เหลือง
สีเหลือง บักเผา
หน่วยก็สีเหลืองว่าแม่นบักพร้าวไฟเนาะครับเนาะ
ไฟ ครับนี่เห็นบอกมันเป็นกล้วย
โอ้ผมว่ามันจะเป็นบักพร้าวไฟมันบ่จักเนาะ
ใส่ต้นนั้นบ่แม่น
แม่นครับ โอ้บักพร้าวไฟหอมบ่ครับ
แม่นหอม
โอ้โห
หอมแล้วหอมห่วย
เบิ่งแต่ละหน่วย ตะเปาะตะแปะเป็น พากินแห้งครับพี่น้อง
จับมันจะจับตัว
กำลังสิจับ
ดี บ่ได้เฮ็ดหญ้าบ่ได้ตัดมาหลายมื้อเอ๊ะมันฝนตกหลายมัน
ปกติอีพ่อตัดหญ้านี่จัก
ตัดซุมื้อน่ะ
ตัดซุมื้อเลยบ่ครับ
ครับตัดไปให้ควายเด้หญ้าไปให้ควาย
อ๋อตัดแต่เฮาตัดไปเรื่อยๆ
ควายตัดไปแล้วก็หอบยามมื้อแลงก็หอบใส่กระสอบไปให้ควาย
พอพื้นที่
มันก็เกลี้ยงไปนำเทื่อเฮาก็เอาใส่เลาะนั่นเทื่อเฮาก็เอา EM เฮามาหดเห็นบ่มันก็
โอ
มีตัวควาย้ขี้เดือนหลายตัว
โอ
ดินมันกำลังร่วนซุยนะ
้ ดินกำลังปรับสภาพเนาะครับเนาะกำลังดี
แม่นแม่น แม่น
โอ้ย
ป่นไปน้ำใบน้ำเบยมันมุยนะผม ผู้เฒ่าดูมันเป็นสิแล้ว มันได้กี่ขานนอนบ่ลุกคือกัน
แม่นบ่ครับพ่อ
ไหวคือกันคนเฮาบ่เล่นกันดอก นั่น ตำเฮาเฮ็ดสวนนี่
ครับ
ของเฮ็ดสวนเนาะบ่ได้ปลูกอันบักถั่วบักแตงปีนี้ ว่าสิ
เฮ็ดสวนนี่สิง่ายกว่าหมู่บ่ครับ
มันก็ดีอยู่เลยคันเฮาสิดูแหน่จักหน่อย
ดูดิ โอ้นี่คือบักพร้าวไฟหอมแม่นบ่ครับพ่อนี่
แม่นครับแม่นนวลน้ำหอมมันเป็นน้ำหอมเลย
น้ำหอมแต่เป็นบักพร้าวไฟ
แม่นสีหน่วยมันสีเหลืองยังบ่ สีแบบเดียวกันนี่ล่ะนี่หน่วยมัน
สีเหลืองอุยหุยเลย
ครับแนมไปมันก็นี่บ้านผมอยู่ว่าง
อ๋อ
ทางหน้าทาง
แม่นบ่ครับ
บ้านผม
ครับ
มันสิมีต้นหนึ่งอยู่ทางข้างกับต้นอีกที่ชื่อว่าสีเขียวดอก มันก็สูงเติบแล้วนี่บ้านผมอยู่ว่าง ชื่อนี่ตรงข้ามกับแลตาซอยนี่ล่ะโลด
อืม
คือว่าเที่ยวไปเที่ยวมาสิแนมมันก็เห็น
ครับ อู้เบิ่งดีครับเฮาปลูกคู่กันจังซี่แล้วเนาะพ่อเนาะ
<coughs> แม่น
เป็น
แต่ว่าต้นน่ะมันพิเศษมันเป็นสองดอกนะ
บักพร้าวไฟครับพี่น้อง
เออ
บักพร้าวไฟหอม
หอมแล้ว
โอ้ย แต่ได้แนวเลยครับ
น้ำหอม
แนวของเจ้าของนี่ เวลามันแก่เฮาก็มาปาดหัวบ่ครับพ่อ
ปาดหัวจังไหน
ปาดหัวแล้วก็เอามาปลูกจังซี่นะครับ
เออเฮา ปาดให้มันแตกขึ้นมาซื่อนั้น
เฮาก็เอามาปลูกเลยแม่นบ่ครับ
ครับเฮาเอาลอยน้ำซะก่อนเด้
อ๋อลอยน้ำ
เบิ่งให้มันว่ามันสิออกมาซื่อใดมันก็สิออกมาตามเฮาสิเฮ็ดไว้
โอ้บักพร้าวไฟหอมปลูกคู่กันครับพี่น้อง
เออผมปลูกคู่กันดอก
โอ้ยเบิ่งติล่ะผมก็จังว่าอยู่เอ้าก้านมันคือเป็นสีเหลืองๆว่ะ
<laughs>
งามแฮงครับปลูกคู่กันทั้งโซนทั้งหน้านี่ปลูกเบิดเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับมันสิบ่ต้นหนึงสิปลูกก้อนหมู่อยู่พุ่นแก่พุ่น
มีบ่ครับ
แม่นหลายปีกว่าหมู่นั่นบ่ขึ้นจักเทื่อ
อ๋อเบิ่งครับพี่น้องผมจะพามาเบิ่ง นี่ครับนี่ครับโอ้ปลูกคู่กันเลยครับพี่น้องต้นมะพร้าว เป็นจังไดครับ สวนนะครับ
เออ นั่นแล้วมันก็เป็นจังซี่แหล้วมันก็กำลัง
อีพ่อบ่มีพันธุ์มันอีกบ่ครับ
พันธุ์มันมีมันก็แก่นำอยู่บ้าน
หลายอยู่บ่ครับพ่อ
ก็บ่ถึงก็บ่หลายก็สิพอได้อยู่ดอกก็สิไปปลูกซ้ำไปปลูกสิเอาหลายหน่วยซั่นบ่
<laughs> จักแล้วครับว่ามีคนสนใจ
โอ้เขามีสนใจก็มาหาสิเก็บไปให้
อืมครับ
หน่วยแก่มันโลนลงมันหน่วยบ่ใหญ่บ่พร้าวม่วนนี่
แม่นบ่ครับหน่วยบ่ใหญ่เลยบ่ครับ
หน่วยบ่ใหญ่หน่วยกับโอ้ยก็จักสิว่าจังไดล่ะเนาะซ้ำบักพร้าวบักพร้าวอันนี้มันบ่หน่วยบ่ใหญ่บักพร้าวหอมนี่
ครับซ้ำตะปอตะแปะเนาะครับ
เออซ้ำโคโลเคแลซ้ำนี่จังซี่ล่ะ
นี่มีแต่ของเจ้าของเบิดเนาะครับทั้งฟังทั้งพี่
แม่นี่มาหัวมาหอดนี่ลงไปพุ่น
อ๋อ
นี่เดี๋ยวว่าปลูกไปหอดนี่ม่วนนี่ม่วนนี่สิเป็นบัก
ครับครับ
เออบักพร้าว
พ่อครับ สุดท้ายแล้วมีหยังจะฝากให้สำหรับคนอยากจะเฮ็ดแบบคืออย่างอีพ่อเนี่ยครับ
ไอ้การเฮ็ดสวนนี่มันก็ยากแหน่จักหน่อยเด้
ครับ
ฝากก็คือขยันแหน่ดูแหน่ เอาใจใส่แหน่จักหน่อยก็ถือว่าพออยู่
เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
บ่ต้องไปเร่งรีบมื้อใดอยากนอนพักก็นอนไป
แม่นครับมันเป็นงานเจ้าของอะนะ
ค่อยๆเฮ็ดเอาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
สุดท้ายนะครับขอจบไปซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามขอบคุณอีพ่อนะครับพายางชมสวนมื้อนี้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมพ้อกันคลิปหน้ากับบ่าวฉลามทองเนตรนะครับ